อืมมันแดดออกแล้วเด้อ
อ่ะสวัสดีครับพอลลี่ครับ
จ้าหวัดดีจ้าถ่ายคราวเดียว
สวัสดีครับเอ้ามันเดือนหงายให้มันแดดหน่อย
คราวเดียวเท่านั้น
อืม เนาะ
ของเทียมยังชัดว่า
วันนี้อยู่ท่ามกลางแสงแดด
พอมันปุ๊บปั๊บมันเทวดาก็เปิดไฟปั๊บมันเป็นจังไง
ญาติเฮาว่าแกล้งว่า
อ่า
เมื่อกี้ยังคึมๆเนาะพอลลี่เนาะ
ครับครับ
ก็สิมาตามเลขรวมน้อยพอลลี่คือเก่าล่ะนะครับแบ่งปันพี่น้อง FC ผู้เพิ่นมักเลขรวมน้อยพอลลี่นะครับก็ถือว่ามีผลงานอยู่ตลอดเนาะนะครับบ่รู้ว่าเมื่อวานเขาหลายบ่พอว่านน่ะ
หมู่บ้านนี่ก็
โอ้ย
เออหมู่บ้าน
พอสมควรเนาะพอลลี่เนาะ
ของวันของวันที่สองครับ
โอ้หมู่บ้านติเออส่งไข่อยู่
เอาสิ สิมีอย่างแน่เฮาเว้ากันนะครับ มีเฉพาะกิจเก้าสามห้าหกเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
แล้วก็มีพิเศษสี่ห้า VIP สามหกนะครับ ก็ถือว่าเขาดีนะพอลี่เนาะเขาซีโตเลยนะ
ครับ
อืมยังสุดยอดเหมือนเดิมเด้อนะครับ ฝาก
เอาคุณตุ้ยเขาอันไหนเนี่ย
อืม
เขาเฉพาะจิตเก้าสามห้าหกพิเศษสี่ห้า VIP สามหก
อืม
โอ้สอบตกแล้วนี่อ่านบ่หมด
เอาละ อืม
เฮ้ยนั่นแหละ
อ่า
อ่ะนะครับ ตามนี้ละนะครับ เกาดี
อ่านที่อ่านหมด
อืม
นี่ดี
ไปอ่านตามมันออกไหม
อืมเอาดีดอกนะครับ นี่แม่ตุ้ยเพิ่นกำลังหัดเห็ดนะครับก็ได้เทศกันเลยครับพอลี่
อ่า
อืม
ให้บ่ได้เพราะว่าเขาให้คืน
เออนะครับ
ให้บ่ได้เด้ให้คืนเร็วคือหยังนี่
ไม่เขาเขาไก่กินเนาะน้ำขาวก็ซักให้เนาะไปให้เขาดีล่ะ
อูเขา
เดี๋ยวไปนอนนอกบ้านเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
อูเขาสารน่ะติ
เออ
บ่ก็คือจั่งบ่คือตอนไปจีบเราก็ได้เรามาแล้วคือบ่รับผิดชอบแน่นะ
โอ้
เด้ไอ้สัตว์อะ เอาเอาเพิ่งบอลลี่นะครับถือว่าบอลลี่นี่ก็ไปตื้อนี่หยอกกันธรรมดาเด้อนะไม่ต้องซีเรียสนะครับ
บ่รับไผแล้วเด้อบ่รับผิดชอบไผรับผิดชอบตัวเองผู้เดียว
อ่า เอาครับเอาหัวหัวบอลนะครับ
มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อดีมื้อ
ถูกมันนี่คือเขา
เป็นจะเป็นจะเข้าหลาย
อืม
มื้อนี้ก็ได้
เออ
มาน่ะ
ตาถวยมันฝันทะลึ่งมันฝันว่าผู้หญิงมานอนน้ำมันแล้วผู้หญิงจับมือมันจับหอยผู้หญิง
เอาเดี๋ยวกลับมาเอา
โอ้ยแต่หมดแล้วแม่เรียกออกแล้วแม่
โอเคฮะ
พากันแก้ฝันไปล่ะ
ไปแก้ฟันเด้อ ว้ายมาแม่นแกหอมวันนั่นเด้อ
แก้ห้องน้ำเนาะ
โอ้ย
นั่นก็ เจียนในห้องน้ำ
โอ้ย
เอานะครับนี่ละพอดีนางกับผ้าเพิ่นมานะ
เว้า
เดี๋ยวนางมาพัก
แก้บ่ถูกจุดแล้วคันแบบนี้
อ๋อเลาก็ซื่อเนาะ
เนาะ
เลาก็เว้าถูกตั่ว
นะก็หมายพอเรียกแกอยู่ว่านอน
แม่นๆ
เออ เขาให้แก้นั่นในห้องน้ำเขาว่าก็ถูกแล้วเดะ
เออ เอาพอดีโชว์นะครับ อืม
อันมื้อนี้ของวันที่สามครับ
อืมวันที่สามเนาะ
วันที่สามมื้อไหนวะ
ก็ตามนี้ได้นะครับ มีชุดบนนะครับ ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาตินะครับ มีศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ ชุดรวมน้อยแปดสองเก้าสามเดี๋ยวเบิ้ลเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เด้อนะครับ ตามนี้ผู้ใดตัดเจงตัดได้เลยนะครับเนาะตัดเองก็ได้คือกันนะครับให้ตัดไปเองก็ต้องหมอรวยก็แม่ตุ้ยตัดให้นะครับเลข พอลี่นี่เขาเกือบเสมอนะครับโดนจะหลุดนะครับสามสามงวดก็เพิ่งจะหลุดไปแม่นสามเดือนเนาะหลุดสองสามมือเนาะพอลี่เนาะ
สามเดือนครับครับ
นี่เด้อนะครับไปถือกับตรงกลางคือเก่าเนี่ยแหละนะครับให้พี่น้องเลยชมมันกะอย่าลืมเด้อนะครับ
เป็นจั่งใดคุณถือมีตัวใดเนี่ยล่ะ
อืมชากาแฟ
เดี๋ยวเห็นว่าอยู่ในกล้องของเจ้าของ
ลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาด
อืมอืมนั่นแหละ
ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งรวมฮานอยแปดสองเก้าสามเลขเบิ้ลกับเก้าเก้าศูนย์ศูนย์
นั่นเราบอกไปเช็คกันเด้อล่ะแน่นอนเราพอลี่
อืมคือบ่ได้หวีผมคือจ้องแต่หน้ากันแท้มือนี่
อืม อืม
โอ้ยหวีเฮ็ดหยังผมสองเส้นนะ
โชว์ของเมื่อวานนะครับเนาะ
โชว์การเปรียบเทียบให้เบิ่งครับ
เฮ้ยนะครับอืมเขาดีเขาดีเขาดี
เข้าอยู่เนาะถือว่าเข้าดีอยู่
เขาดีนะครับสำหรับพอลี่
ซีโอ
นะครับบ่ได้มักเลขรายวันพอลี่ว่าผิดหวังนะ
ครับ
อืมข้างช่องนี่แหละนะครับเอาลงสมือให้เก่าแหละนะครับกับพยายามติดตามไว้นะครับ ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อนะครับ มารวยปันโชคนะครับ เป็นช่องช่องที่ลงเด็กรายวันพอลี่สมือเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะแชร์หลายๆเด้อพี่น้องนะไปพี่น้องคนนี้น้ำเนี่ยหาเพิ่นมักคือกันนะครับเฮาเนาะบางคนเพิ่นก็หาบ่พอผู้ใดให้เลขรวมน้อยแม่นๆผู้ใดให้เลขลาวสตาร์ลาวพัฒนาสินะ
ครับ
พอลี่เพิ่นก็เสนอเป็นแนวทางซื่อนะครับ
อันนี้ให้เป็นแนวทาง เพราะให้ได้ยิ้มใส่กันซื่อๆดอกครับ
อ่านะครับอ่ะเฮาอีโชว์ได้เนาะแม่ตุ้ยเฮามาเนี่ย
เบิ่งการจับ
จ้า
เอาแม่ตุ้ยอ่านให้ฟังแหน่มีตัวใดเนี่ย
มีตัวใดอ้าวเบิ่งของเจ้าของตั่ว
อืม อ่ะมีชุดบนเนาะ
เบิ่งของเจ้าของสิชุดบนก็
เออชุดบน
ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง
นี่
จับจับคู่ให้ก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ตัดให้ ครับผม
ฮานอยก็มีแปดสองเก้าสามจับคู่ก็แปดสองเก้าสามแปดเก้าสองเก้าสองสามเลขเบิ้ลก็มีเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
ตามนี้นะครับเนาะแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ครับ
ค่ะ
จะได้บ่พลาดโอกาสดีๆเนาะพอลี่
ครับผมครับผม
อืมผู้ใดมักจับเองก็จับเลยเด้อนะครับผู้ใดจับบ่เก่งก็เอาตาม
ผู้ใดมักจับเองก็มีไอ้ตัวไอ้เด่นไว้ให้ครับ
แดงไอ้นะ
เป็นเลขเบิลเอาไปใช้สามารถไปใช้ได้ในตัวในใจเจ้าของได้
ครับ นะครับ อืมนะครับตามนี้ละนะครับฮะนะครับแคปหน้าจอไว้จะไม่ได้พลาดโอกาสนะครับ อืมแต่ลงให้สมือละโอ้ผมคงหน่อยปลูกหน้าบ้านเราไปตลอดตลอดนะพอดีเนาะ
เออ
งามอยู่ติด
ยังว่าปลูก
งามอะงามคนเนาะ
ปลูกใส่หินก็ขึ้นยังว่าเนาะ
เออพอดีมือเย็นวะ
ฮะ
อืมมือเย็นได้ใส่ใจพอดี
ฮ้วยว่าแต่ปลูกบ่อั่นฝากแม่ธรณีว่าได้การโลด
อืมแม่นวะ
มันรดน้ำมื้อละสามเที่ย
คันปลูกไว้นี่ ขี้คร้านน่ะฝากแต่แม่ธรณีนั่นบ่ได้การอิหยังแหล้ว
บ่ได้ดอกว่าเจ้
บ่ได้กิน
อืมนะครับ นี่นะพี่น้องนะครับก็เรียกว่าพอลี่นี่ปลูกผักก็งามพี่น้องนะครับหลายเลขก็แม่นนะแต่หลายอย่างนะครับสำหรับเลขคนเนี่ยผู้ใดติดตามพอลี่บ่ผิดหวังเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ อยู่ใกล้ถนนกระมวลได้ก็น้อยพี่น้องนะครับ
พยายามค้นหาตลอดบ่ว่าสิเป็นแนวทางของ อั่น รัฐบาลหรือเพื่อนบ้าน เพราะว่าสิพยายามค้นหาให้มันผิดพลาดน้อยที่สุด แล้วในใจว่าบ่อยากให้ผิดพลาดพู้นล่ะ
ครับผมนะครับเดี๋ยวฟันแรกเป็นแม่นเด้อพอเรียนนะครับโสกันอยู่ฟันเน้นงูเฝ้าไข่ไปทันว่าไข่แตกอยู่มั้ง
หมอรวย หมอรวยตีให้บ่เอาเอียงไปทางของเจ้าของเสียอยู่นี่
อืม
หมอรวยตีว่าอั่นไข่นี่เป็นพระเอกให้ว่ามันพอดีนี่เฒ่าแล้วต้องเป็นหกเป็นเก้าไปจั่งซี้นะหก
เออ
ตีแม่นอยู่แต่ว่าผู้นั้นห้องบ่
กับเก้าหมุนหัวเอา
เว้านำ
บ่เอานำ
เออพันบ่เอานำหมอรวยซะ
เพราะว่า
หกศูนย์เก้าศูนย์หมอรวยตีไว้ให้
เพราะว่าเพิ่นมักเจ็ดหนึ่งยืนยันเจ็ดหนึ่งอย่างเดียวเพิ่นมักคักเมื่อวานเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งว่าซั่นสองตัวน่ะ
นะครับ เออ เฮาต้องเฮาต้องจับลัทธิของมันได้เด้คนเฮามันสิมีช่วงดวงขึ้นดวงลง ช่วงดวงขึ้นเนี่ยมันสิน้ำฝันบ่หรือว่าดวงขึ้นบางคนก็น้ำสู่คำนวณพอดีนี่ช่วงมันขึ้นนะ
นั่น
เฮาต้องเบิ่งว่าจังหวะไหนเฮาเข้าได้ได้แม่น ช่วงนี้เฮาเลขฝันแม่นเฮาต้องเน้นเน้นเน้นฝันจังซี่นะแม่นบ่นะครับให้เฮามันต้องเบิ่งจังหวะจังหวะของมันพร้อมนะครับ
เน้นฟันเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นอันถอดรหัสเพิ่นติ
เพราะ แม่นช่วงนี้ต้องเน้นฝันพอดีนี่พอฝันแล้วเข้าสู่งวด
ฝันแรกมันมักก็ยังเว้ากันว่าฝันแรกมันมักแม่นก็เว้าอยู่ตลอด
แม่นตลอดของพอดีน่ะแต่ว่าปัญหาเราเนี่ยเอียง
เพิ่นคนตีบ่นั่น
เอียงจักหน่อยเอียงไปหาแต่ถอดรหัสด่วน
เพิ่นสิมั่นใจถอดรหัสติ
เออนะครับเฮาก็เฮาต้องจับลัทธิของว่าไงไปช่วงนี้เฮาฝันแม่นเฮาต้องเน้นฝันจังซี่นะ
แม่นอยู่เดะ
เออ
แต่ฝันว่าหนึ่งก็ว่าว่ามันถูกอยู่
ก็เว้ากันอยู่จำเอาฝันแรกฝันแรกก็เว้าแต่ซุ
อืมฝันแรก
ผู้อื่นตีเขาก็ว่าอยู่เรือนฝันว่าอั่นเอาเอาจับไข่มาบอกคามือ
งวดเลย ฝันแรกฝันแรก
เออ
แตกปอแปปอแปอยู่ เขาว่าตี 5090เขา
ศูนย์
อืม
ตีให้
ผู้ใดตี
50 90 60ซุมมาตัดผม
ก็นั่นล่ะ
เออ
คันตีจั่งซั้นมันก็ถูกเนาะ
แม่
มีฮอด
ใครไหม
แต่ว่าปลาเคี้ยไข่เขาหูสามอันก็ยังแม่นแปดสามเนาะ
ติแม่นอยู่ติ
เออ
แม่นมันแปดสามนะมันมันมีแปดอีกตัวหนึงก็คือ
แม่น
เพราะว่าพออีรีบอกไว้ได้ว่า อันปลามันหมุนเอาดูดไข่เขาหู
แม่นมันเอาหัวดันไข่เข้าในรู
สามตัวสามไข่
ตีแปดตีแปดศูนย์ติล่ะ
เออเออกับแปดศูนย์ที่ยิงกับแปดสามแต่ว่ามันว่ามันออกสามแปดแปดเนาะ
เออ
สามแปดแปดมัน
เอาถือว่าฟันแรกแม่นตลอดพี่น้องนะครับ ฝากไว้ เดี๋ยวตามตามฟันแรกพอลี่เนาะเอาเบิ่งห้าน้อยก่อนพี่น้องนะครับให้โชคให้มานกันเด้อนะครับในวันนี้แคปหน้าจอไว้นะครับผู้ใดตัดบ่เก่งก็เอาตามนี้แหละนะครับ ตามพอลี่ให้มานะครับมีศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ เป็นชุดบนลาสตาร์เฉพาะกิจการชาตินะครับ ตัดให้ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งชุดรวมน้อยแปดสองเก้าสามเนาะ
อ่า
ตัดแปดสองเก้าสามแปดเก้าสองเก้าสองสามเลขเบิ้ลเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เด้อนะครับอ่าขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันแนวทางดีพี่น้องซี่ให้โชคมันในมือนี้คือเอาเด้อพอลี่เด้อนะครับ
ครับผมครับผม
ให้รวยยกช่องเด้อนะครับอ้าวขอบคุณพอลี่หลายครับสวัสดี
ให้ให้ FC โชคๆหมานๆ
จ้าสวัสดี
ครับ
ครับ
จ้า